We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาชมเจ้ารถเก๋งซีดานสไตล์สปอร์ตนะครับผมกับเจ้า Mazda 3นะฮะซึ่งเป็นรุ่นซีดานนะครับผมเป็นรุ่น 4 ประตูนั่นเองนะครับท่านใดที่กำลังหารถเก๋งขนาด C segment นะครับเป็นรถเก๋งที่ขนาดไม่ใหญ่เทอะทะและก็ไม่เล็กจนเกินไปวันนี้ไม่ควรพลาดนะผมเพราะว่าเจ้า Mazda 3นี่ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะการขับขี่เขาดีมากนะผมอัตราการเร่งภายในการตกแต่งวัสดุที่เขาใช้ประกอบดีมากๆนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะผมเรามาตามชมกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้เรามีรุ่นไหนกันบ้างสำหรับเจ้า Mazda 3 ที่เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv 2.0 ลิตรนะครับผมเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะฮะในส่วนของคันแรกของวันนี้นะครับผมนั่นก็คือคันนี้เลย Mazda 3 เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมรหัสรุ่นของเขาคือรุ่น S นะครับไม่ใช่รุ่นท็อปสุดนะแต่ก็ไม่ได้ด้อยสุดนะครับผมตัวรถคันนี้ปี 2019 นะครับเลขไมล์ 110,000 กิโล ราคาค่าตัวที่ 759,000 บาทนะครับผมเป็นรถ Mazda 3 หน้าโฉมปัจจุบันนะครับผมหน้าตาก็จะแบบหล่อๆหวานๆนะครับผมดูแบบผู้ดีหรูหราหน่อยนี่หน้าตาเขาจะเรียบหรูหน่อยนะผมเป็นรถสภาพแรกเข้ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดสียังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะฮะคันนี้สภาพสีก็เลยยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะผมอันนี้ก็ชี้แจงกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าเราทำเก็บงานอะไรเรียบร้อยเนี่ยมันจะดูสะอาดตากว่านี้มากๆนะครับผมนี่ด้านหน้าของเขานะผมสีสันก็ถือว่าโอเคเลยนะค่อนข้างเรียบร้อยอาจจะมีรอยขนแมวรอยขีดข่วนบางๆนะผมเดี๋ยวตรงนี้ขัดสีออกนะครับมันไม่ได้แบบกินเข้าไปในเนื้อสีเนาะไฟหน้าดีไซน์สวยๆขนาดเล็กๆแบบนี้เป็น LED นะฮะเป็นไฟหน้า LED ล้อแม็กรมดำนะครับนี่ล้อแม็กรมดำนะครับขนาด 18 นิ้วนะผมลายล้อแม็กก็ดูเรียบหรูดีนะครับผมก็ดูพรีเมียมดีนะฮะในส่วนของยางปี 2019 นะผมคันนี้นะก็ยางปีอาจจะลึกไปนิดนึงนะผมแต่สภาพยางก็ยังใช้งานได้อีกสักระยะสั้นๆนะผมไม่ได้นานมากนะเพราะว่าเนื้อยางก็เริ่มแตกลายงานอะไรพวกนี้แล้วนะครับผมนะกระจกมองข้างนะครับแบบนี้ในดีไซน์ใหม่กระจกมองข้างดีไซน์ใหม่ หลักอากาศพลศาสตร์ต้องมานะผมนี่เขาจะทำร่องรีดอากาศเอาไว้นะผมเพราะว่าตัวรีดลมมาเนี่ยตรงบ่ารถนะบ่ารถมันจะรีดอากาศมาที่กระจกมองข้างนะผมนี่เขาก็ทำร่องเอาไว้แบบนี้นะผมตรงนี้มันมีผลนะมันมีผลต่อการประหยัดน้ำมันมีผลต่อการขับขี่นะผมนี่เรื่องของอากาศพลศาสตร์คันนี้บอกเลยว่ามาเต็มๆนะครับผมนี่สีสันด้านข้างถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะผมอันนี้คือ ต้องบอกก่อนนะ ย้ำอีกทีคือแรกเข้ายังไม่ได้ล้างนะครับผม มันก็จะหมองๆหน่อยมีคราบขี้ฝุ่นหน่อยนะครับผมนี่แล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่มีสเกิร์ตเป็นสเกิร์ตนะครับผมเป็นพลาสติกดำด้านนะฮะตรงนี้นะเป็นสเกิร์ตนะผมก็ทำเป็นเหมือนรีดอากาศมานะครับก็ดูเท่ดีนะดีไซน์เขาดูสปอร์ตดีนะผมมันดูแบบ เส้นสายไม่ค่อยเยอะแต่มันดูเรียบหรูดีนะทีนี้ด้านท้ายของ Mazda 3 โมเดลนี้นะครับผมโมเดลนี้นะผมมองว่าตัว 4 ประตูซีดานเนี่ยมันดูสวยกว่าตัว Fastback ที่เป็นแบบ 5 ประตูนะครับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะผมบางท่านก็ชอบ 5 ประตูมากกว่านะแต่ว่าส่วนตัวผมว่ามันดูลงตัวนะเป็นแบบ 4 ประตูแบบนี้ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่นะครับเป็น LED เต็มระบบแล้วนะนี่ดีไซน์ใหม่สวยงามมากนะครับโลโก้ Mazda 3 เปลี่ยนฟอนต์ใหม่ทำให้มันดูแบบพรีเมียมมากขึ้นนะครับนี่ Mazda 3 Skyactiv G ก็บ่งบอกว่าเครื่องยนต์เขา 2.0 Skyactiv นะครับผมอัตราการเร่งนี่คือดีมากนะผมสำหรับคันนี้นะแล้วก็ park sensor นะครับนี่มี park sensor ปลายท่อสแตนเลสแล้วก็ด้านล่างก็เป็นพลาสติกนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะนี่อีกด้านหนึ่งสีสภาพสวยสีสภาพค่อนข้างเรียบร้อยเลยคันนี้นะครับดูดินะค่อนข้างใหม่มากนะผมเรามาดูภายใน นี่ด้านในของเขานะผมพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะนี่เป็นพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตนะครับผมนี่ก็จะมีในส่วนของ Cruise Control นะครับมีในส่วนของ Multi Function นะผมพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะเป็นหน้าจอตรงกลางนะครับเห็นไหมเป็นหน้าจอตรงกลางซ้ายขวายังเป็นเข็มอยู่นะครับผมก็ดูเท่ดูสปอร์ตดีนะผมตรงกลางเป็นเครื่องเล่นนะฮะไม่มีระบบสัมผัสนะครับเป็นเครื่องเล่นนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมหน้าจอขนาดยาวสัมผัสไม่ได้นะครับผมควบคุมได้จาก controller จะมี controller อยู่ด้านล่างเหมือน BMW เลยนะผมเหมือนระบบ iDrive เลยนะก็หมุนหมุนบิดบิดปรับปรับเอาแล้วผมในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ 6 speed นะมี sport mode ให้คุณได้เลือกขับขี่ด้วยมี manual mode ให้คุณได้change เกียร์ด้วยนะครับถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านี่คุณดูนะ สภาพเบาะนะครับผมก็อาจจะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมารถมันวิ่งมา 110,000 กิโลแล้วนะครับก็จะมีแบบริ้วรอยเล็กน้อยนะผมถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันนะผมดีไซน์เบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้สวยมากคันนี้สวยมาก ท่านใดที่หามาด้า3ดีไซน์สวยๆแบบนี้นะผมคันนี้ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทใช่ไหม 759,000 บาทนะครับผมสำหรับมาด้า3คันนี้ ถัดไปเลยมาเพื่อไม่เสียเวลาสีแดงคันนู้นดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาดูสีเงินนะครับเราดูสีที่มันแตกต่างกันก่อนนะคันนี้เป็นสีแดงนะผมขอดูราคาก่อน คันนี้ Mazda 3 ปี 2018 นะครับ เป็นรุ่น Minor Change ก็จะมีแบบเพิ่มในส่วนของออปชั่นอะไร เปลี่ยนพวงมาลัยเพิ่ม Cruise Control เข้าไปนะครับผมตัวรถปี 2018 เลขไมล์ 130,000 กิโล ราคาเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้น 529,000 บาท คุณได้ขับรถเก๋งขนาด C segment แล้วนะครับผมสมรรถนะดีเครื่องยนต์ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะผมแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองก็ถือว่าเทียบเท่ากับรถ เครื่อง 1.5 เทียบเท่ากันเลยนะครับผมแต่ว่าสมรรถนะดีกว่าอัตราการเร่งดีกว่า แล้วก็วัสดุการประกอบภายในเนี่ยดูพรีเมียมมากกว่านะครับผมราคาเพียงแค่ 529,000 บาทนะครับผมสำหรับเจ้า Mazda 3 คันนี้เป็นรุ่น C นะคันนี้นะครับผมก็มันจะมีอยู่ 4 รุ่นย่อยนะครับรุ่น E รุ่น C รุ่น S แล้วก็ SP ใช่ไหมคันนี้เป็นรุ่น C นะครับผมก็ถัดขึ้นมาจากรุ่นเริ่มต้น 1 ระดับนะครับผมเรามาดูนะผมว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากที่ด้านหน้านะผมรุ่น C สังเกตยังไงนะครับก็คือกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับจะไม่ใช่ สีดำเงานะคือถ้าเป็นรุ่น S หรือว่า SP จะเป็นสีดำเงา แต่ในรุ่น E และรุ่น C เป็นสีดำด้านนี่สังเกตง่ายๆเลยนะผมก็สังเกตแบบนี้เอานะฮะนี่มีไฟตัดหมอก LED ในรุ่น C นะผมถ้ารุ่น E จะไม่มีนะมีไฟตัดหมอกนะครับผมมีไฟวงแหวนรอบโปรเจคเตอร์แบบนี้ ดูสวยดีแล้วคันนี้เป็นสีแดงด้วย สีแดง Soul Red นะครับสีแดงแห่งจิตวิญญาณนะครับดูมีพลังนะดูสวยดีนะครับผมล้อแม็กนี่ ล้อแม็กของเขาขนาดก็จะเล็กหน่อยนะครับผมขนาด 16 นิ้วนะล้อแม็กก็เทียบเท่ากับพวก Corolla Altis รุ่นแบบ 1.6G 1.8E นะครับผมนะก็จะเป็นขนาด 16 นิ้วแต่ยางคันนี้ยางปี 2021 นะครับคุณได้ยางใหม่ในราคา 529,000 บาทนะครับคุณได้ยางปี 2021 4 เส้นเลยนะผมตรงนี้ถือว่าคุ้มเลยนะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ2 ปีกว่าๆเนาะประมาณนั้น2 ปีกว่า 3 ปีนะครับผมใช้งานได้ยาวๆเลยนะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED นะครับผมมือจับมีระบบ keyless นะนี่ก็ถือว่าให้ออปชันมาค่อนข้างครบนะผมดิสเบรก4ล้อนะและช่วงล่างของเจ้าโมเดลนี้นะผมที่ยังไม่ใช่โมเดลใหม่แบบคันแรกช่วงล่างของเขาจะนุ่มนวล นะจะเป็นแบบ multi-link นะผมจะค่อนข้างนุ่มนวลนะผมอาจจะยวบยาบสำหรับบางท่านนะผมบางท่านอาจจะชอบโมเดลใหม่ที่เขาใช้ torsion beam แต่มีการเซตให้มันแน่น firm เหมือน ประมาณ Corolla Altis อะไรประมาณนั้นนะผมแต่มันจะ firm ประมาณนั้นเลยนะแต่ถ้าท่านใดชอบความนุ่มนวลนั่งสบายโมเดลนี้น่าสนใจนะเป็นแบบ multi-link นะผมก็คือถ้านั่งโหลดกันทุกตำแหน่งที่นั่ง 4 ท่านเนี่ยช่วงล่างจะแน่น firm มากนะครับผมอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลนะครับผมมาลองขับดูเองดีกว่าเนาะด้านท้ายไฟท้ายแบบนี้นะครับผมโคมใสๆสวยๆด้านท้ายนะครับ มีกล้องมองหลัง 1 ตัวมี park sensor ให้นะเพื่อความปลอดภัยเขาก็มาครบนะ นี่นะไฟท้าย LED แบบนี้นะผมสีเรียบร้อยนะคันนี้ สีเรียบร้อยเลยนะครับเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้ด้านในก็สวยไม่แพ้กันนะนี่ด้านในของเขานะผมพวงมาลัยเป็นดีไซน์ใหม่เป็นของ Minor Change ของ Mazda 3 นะครับก็จะมี Cruise Control เพิ่มเข้ามานะครับผมนี่มี Cruise Control มี Multi Function ก็มาครบหมดเลยเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสได้ในโมเดลนี้ หน้าจอสัมผัสได้ในโมเดลนี้โมเดลใหม่สัมผัสไม่ได้มันก็แปลกดีนะครับนี่ระบบ Air Auto นะครับผมนี่ระบบเกียร์ 6 speed Manual Mode Sport Mode นะครับ มี controller เบรกมือไฟฟ้า แต่เขาไม่มีออโต้โฮให้นะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเฉยแล้วก็ตัวเบาะดีไซน์สปอร์ตนะครับผมมาด้านี่ออกแนวแบบสปอร์ตเลยนะเป็นเบาะดีไซน์สปอร์ตสวยงามนะผมมีรอยยับเล็กน้อยตรงปีกตรงนี้นะครับผม ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะผมรถพร้อมใช้งานนะผมบอกเลยรถพร้อมใช้งานและโครงสร้างสวยทุกคันนะครับโครงสร้างสวยทุกคันผมกล้าการันตีเลยนะผมท่านใดที่หา Mazda 3นะแวะมาดูที่54นิวัฒน์คุณจะได้ Mazda 3โครงสร้างสวยๆเครื่องยนต์ดีๆช่วงล่างแน่นๆระบบเกียร์ขับดีๆนะครับแวะมาลองขับดูก่อนนะครับผมไม่ต้องเชื่อผม 100% นะครับผมคุณมีสิทธิ์ที่จะเช็คจะเปรียบเทียบกับหลายๆที่นะครับผมไม่ต้องมาเชื่อผมเนาะประมาณนี้คันนี้ 529,000 บาทนะผมรถปี 2018 เลขไมล์ 130,000 กิโลนะครับผมอ่ะ เรามาดูสีเงินกันต่อนะครับตอนนี้มีอยู่ 3 คันนะครับสำหรับ Mazda 3 ที่เป็นสีเงิน silver นะครับผมนี่เลยก็จะมีคันนู้นนะครับผมเป็นรุ่น E นะครับรุ่น E คันนี้ก็รุ่น E คันนี้ล่ะ น่าจะรุ่น E เหมือนกันนะผมเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะผมเริ่มจากคันนี้แล้วกันนะคันนี้เลยนะครับผมนะเจ้าคันนี้ Mazda 3 ปี 2016 นะครับ คันนี้นะปี 2016 เลขไมล์ 179,000 กิโลนะครับ 179,000 กิโลราคาเพียงแค่ 430,000 บาท 430,000 บาทนะครับผมคุณได้ขับ Mazda 3 แล้วนะครับเป็นเครื่อง 2.0 นะคุณอย่าลืมนะแต่ว่าอัตราการบริโภคน้ำมันเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับถ้าเอาราคา 430,000 บาทเนี่ยไปซื้อรถที่ เอานะ เลขไมล์น้อยคุณจะได้รถอะไร เป็นรุ่นแบบย้อนกลับไปต่ำกว่านี้ประมาณปี 2013 14 ถ้าเป็นรถตลาดเนาะโตโยต้าฮอนด้าอะไรพวกนี้นะครับผมก็ Civic นะออติสอะไรพวกนั้นนะแต่คันนี้เนี่ย 430,000 บาทนะครับได้ขับมาได้3ปี 2016 นะปีก็ไม่ได้ลึกมากนะครับผมและที่สำคัญนะคุณเครดิตดีดาว 0% ได้นะครับผมนะเรามาดูคันนี้นะครับน่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคันนี้นะนี่ด้านหน้ากระจังสีดำแบบนี้นะครับผมมีไฟตัดหมอกไม่มีนะผมอันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่น E นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่มี daytime ไฟ daytime ไม่มีนะครับผมล้อแม็กขนาด 16 นะครับในส่วนของยางปี 20นะคันนี้ยางปี 20 นะครับผมล้อ 16 นิ้วนะครับด้านข้างไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงมุมนะครับผมอยู่ตรงมุมของเขานะครับระบบ keyless ที่มือจับไม่มีนะฮะระบบกุญแจอัจฉริยะในรุ่นเริ่มต้นไม่มีนะครับผม แล้วก็สีสภาพสวยมากนะครับคันนี้นะสีสภาพสวยๆเลยนะครับด้านท้ายไฟท้ายสวยๆใสๆนะครับระบบความปลอดภัยไม่มีเลยนะ park sensor ไม่มีกล้องมองหลังไม่มีนะผมแต่ได้ราคาถูกไง 430,000 บาทนะครับผมนะนี่คือภายนอกครับสภาพสวยนะครับคันนี้สภาพสวยมากเรามาดูด้านในนี่นะ ด้านในออปชั่นก็จะล้นๆหน่อยนี่บอกกันตามตรงเลยนะครับ นี่นะ ภายในนะผมพวงมาลัยมี multifunction ให้แต่ว่าเครื่องเล่นของเขา เป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะเห็นไหมเครื่องเล่นเขาไม่มีหน้าจอนะครับ หน้าจอไม่มีนะเห็นไหมเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะผมตรงนี้คุณต้องไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ ด้านล่างระบบแอร์เครื่องปรับอากาศก็เป็นแบบ manual นะครับไม่มีระบบอัตโนมัตินะครับในส่วนของระบบเกียร์นะผมก็เป็นเหมือนรุ่นพี่ๆเขานั่นแหละนะผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะแต่เขาไม่มีโหมดสปอร์ตให้คุณเลือกใช้นะนี่คือข้อแตกต่างนะคือหลายๆท่านไม่รู้นะผมแล้วก็วัสดุที่หุ้มเบาะนะครับเป็นผ้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบนี่นะคือเป็นเบาะผ้าไม่ใช่เบาะหนังนะครับผม มันก็จะนั่งและนุ่มสบายกว่า แต่ก็ดูแลรักษายากกว่านะครับผมมันก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนะผมคุณต้องพิจารณากันดูนะ ราคา 430,000 บาทสำหรับเจ้า Mazda 3 2.0e คันนี้ปี 2016 นะครับผมถัดไป คันนี้มันจะเจ๋งแจ๋วขึ้นมาหน่อยนะครับคือเป็นรุ่นเริ่มต้นเหมือนกันปี 2016 เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับคันเมื่อกี้เลย แต่คันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อย เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลนะครับเลขไมล์น้อยนะ 80,000 กิโลรถปี 2016 ราคา คุณฟังราคานะฮะ 439,000 บาท เฮ้ย แพงกว่า 9,000 บาท ได้เลขไมล์น้อยกว่า มันเป็นยังไง เรามาดูกันดีกว่านะครับผม ภายนอกของเขาคันนี้รถเพิ่งเข้าแค่ล้างอย่างเดียว ยังไม่ได้เก็บสีครับ นี่นะ ไฟหน้ามีคราบเหลืองๆแล้วนะครับ มีคราบเหลืองๆแล้วนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจัดการให้นะครับผม ด้านล่างไฟตัดหมอกมีอันนี้แต่งเพิ่ม อันนี้แต่งไฟตัดหมอกเพิ่มมา มีนี่เขาเรียกสเกิร์ตนะครับ มีติดตั้งสเกิร์ตมารอบคันเลยนะครับ มีด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ ก็มีลิ้นสเกิร์ตติดตั้งมาเพิ่มเติมนะครับผม มันดูไม่ล้นเหมือนคันนู้นใช่ไหมเพิ่มมา 9,000 บาทนะเพิ่มมา 9,000 บาท เลขไมล์น้อย มีสเกิร์ตรอบคัน และเรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถัดมา ไหนดูล้อสิ ล้อ 16 อันนี้ไม่ได้แต่ง อันนี้ล้อเดิมนะครับผม ล้อเดิมของเขานะครับผม ส่วนยางเนี่ยปี 19 แต่ยางสึกแล้วนะ ยางสึกแล้วนะ คุณลูกค้าต้องไปเปลี่ยนนะครับผม ในนี้บอกเป็นข้อมูลเลยนะครับ ยางสึกแล้ว เปื่อยหมดแล้วนะครับผม อ่ะ ผ่านขึ้นมา สีนี่ต้องเก็บนะครับ ตรงนี้54วัดเราเก็บให้ ฝากระโปรงมีรอยนะครับผม กระจกมองข้าง นี่นะ มือจับประตูนี่สเกิร์ตด้านล่าง นี่นะ สเกิร์ตด้านล่างนะครับผม มีติดตั้งมานะ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเขา นี่ คือสีเนี่ยมีริ้วรอยรอบคันเลยผมบอกเลยนะ ริ้วรอยมีรอบคันเลยนะครับผม ติดตั้ง ducktail มาแล้วนะ ducktail ก็ต้องทำสีนะ สีด้านหมดแล้วนะ park sensor มีกล้องหลัง นี่คันนี้ติดกล้องหลังแสดงว่าเครื่องเล่นของเขาก็ต้องมีการเปลี่ยนมานะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผม นี่ลิ้นสเกิร์ตด้านล่างครับผม ก็ดูสปอร์ตดี ดูซิ่งซิ่งดีนะ ด้านในดีกว่ามาภายในคันนี้แน่นอนต้องมีการแต่งเพราะว่ามีกล้องหลัง น่าจะมีกล้องหน้าด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมคือในรุ่น E เลยนะผมเป็นฟังก์ชันรุ่น E เลยนะครับมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามี multifunction แต่เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นระบบ Android นะฮะคันนี้นะหน้าจอใหญ่โตมโหฬารใหญ่กว่าตัว S ตัว SP นะครับเป็นระบบ Android สามารถแบ่งหน้าจอเปิดได้นะผมจะดู YouTube ข้างหนึ่งดูแผนที่ Google Map ข้างหนึ่งได้ หรือว่าจะเล่นเว็บเบราว์เซอร์ได้หมด โหลดแอปเพิ่มเติมจาก Google Play ได้นะผมแรม4 กิกนะครับ processor เป็น Octa Core นะฮะ เป็น 8 หัว นี่ผมเปิดดูข้อมูลหมดแล้ว มี CPU Z ให้คุณได้เช็ครายละเอียดด้วยนะผม คือเครื่องเล่นค่อนข้างไว สัมผัสดีนะครับผม ก็ลองมาใช้ดูแล้วกันนะ ผมสามารถแชร์ hotspot จากมือถือเข้าเครื่องเล่นดู YouTube ได้ดูโหลดอะไรอะแอปพลิเคชันจะเล่นเกมก็ได้ แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับ อันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลนะจะโหลด Netflix ดูก็ได้นะ ผมบอกเลยแต่ว่า Netflix เนี่ยเวอร์ชันล่าสุดเขาไม่รองรับต้องไปโหลด APK มาติดตั้งเองนะครับผม ก็บอกเป็นข้อมูลละกันนะฮะเผื่อท่านใดสนใจเนาะแล้วก็สภาพเบาะนะครับ สภาพเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ จากปกติที่เป็นเบาะผ้านี่ก็หุ้มหนังมา สภาพสวยๆเลย แล้วก็แผงประตูตรงนี้ก็ไปหุ้มหนังสีเขาเรียกอะไรนะสีแดงๆหน่อยนะครับ ก็ดูสปอร์ตซิ่งดีนะแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบ อันนี้ก็ของเดิมเจ้าของเดิมเขาติดมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะคันนี้อุ้ยเกือบล้มนะฮะราคา 439,000 บาท ปี 16 เลขไมล์ 80,000 นะครับผมโอ้เลขไมล์น้อยนะ ได้ของแต่งด้วย มีกล้องหน้าจริงๆด้วยเนี่ยเห็นไหมนี่มีกล้องหน้า ก็กล้องก็ไม่ได้ชัดอะไรมากนะ ผมมาบอกเลยแล้วกันนะมาถัดมาคันนี้ อุ้ยคันนี้ก็เลขไมล์น้อยว่ะคันนี้นะฮะมาด้า3เดารุ่นกันก่อนดีกว่า รุ่น E นะครับ มาด้า3ปี 18 นะครับอันนี้ปี 18 นะฮะรุ่น E ก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับผมเลขไมล์ 84,000 กิโลเลขไมล์ 80,000 เองนะเลขไมล์น้อยนะ2คันนี้นะเลขไมล์น้อย ราคาคันนี้ ราคาเล้าใจมาก 499,000 บาท ไม่อยากจะเชื่อ 499,000 บาทนะครับผมสำหรับเจ้า Mazda 3 ตัว E คันนี้ปี 2018 นะครับเฮ้ยทำไมเขาตั้งราคาแบบนี้ล่ะ อ๋อ นี่ 400,000 เท่าไหร่ อันนี้ 439,000อันนี้ 430,000อ๋อ โอเค โอเค นี่ปี 18 โอเค 499 นะครับผม วิ่งมา 80,000 นะครับผม ก็สมเหตุสมผลแล้วแหละนะครับ เมื่อกี้เข้าใจผิดนะ ขออภัยด้วยนะครับผมนะ คันนี้เป็นรุ่น E ปี 18 ไมล์ 80,000 499 นะครับ ภายนอกก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะ เห็นไหมไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอกนะครับผมด้านข้างก็ล้อลายเดิมนะ แต่ดูยางให้ ยางปี 20 นะครับ คันนี้ยางปี 20 เป็นของ Bridgestone นะฮะ โอ้โห เนื้อยางยังดีอยู่เลยนะ ใช้งานได้อีกปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งถ้าไม่ได้ขับโหดมากนะ ก็ประมาณปีหนึ่งนะครับ นี่ไฟเลี้ยวเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบเส้นๆแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้ปี 16 นะ มันจะมีอยู่แค่ติ่งตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ปี 18 นะ เปลี่ยนดีไซน์ไฟเลี้ยวใหม่ แล้วก็พวงมาลัยก็ดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับผม นี่ keyless เพิ่มมา นะครับเมื่อกี้ไม่มี keyless นี่มี keyless เพิ่มมานะผมกดล็อกจากมือจับประตูได้ แล้วก็ด้านท้ายของเขาก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม park sensor ไม่มีกล้องมองหลังไม่มีนะครับก็ล้นๆแบบนี้สภาพสีก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะไม่ได้ขายสภาพนี้นะนี่คือมันเพิ่งเข้าเราเปิดประตูฝั่งนู้นดีกว่าไหมเพราะฝั่งนี้ติดเสานะฮะไปฝั่งนู้นดีกว่า ด้านในก็ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แล้วเป็น minor change ของ Mazda 3 เขานะฮะปี 2018 ก็เป็นพวงมาลัย 3 ก้านดีไซน์สปอร์ตนะครับผมแต่ว่าในรุ่น E เนี่ยเขาไม่มี Cruise Control นะ เป็นแค่ Multi Function อย่างเดียวนะครับก็เป็นฟังก์ชัน พื้นฐานสำหรับรถยนต์นะครับผมตัวเริ่มต้นก็ควรจะมีนะ Multi Function นะครับผมแล้วก็เครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่น CD ธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมระบบแอร์ก็ manual นะฮะเบาะก็เป็นผ้าหุ้มมานะครับผมแต่คันนี้เบาะผ้าสภาพสวยนะครับเบาะผ้าสภาพค่อนข้างสวยเลย นะสภาพดีนะครับท่านใดที่ ชื่นชอบ Mazda 3 ไม่ได้เน้นออปชั่นเน้นเป็นรถใช้งานเป็น function car ฟังเพลงอย่างเดียวขับอย่างเดียวนะครับผมน่าสนใจมาก ราคาไม่สูงปี 18 คันนี้นะปี 18 ราคา 499 เลขไมล์ 84,000 กิโลนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ Mazda 3 นะครับผมมีรุ่น 5 ประตูอีกคันหนึ่ง แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะเท่าที่ผมจำได้นะ มี 5 ประตูอีกคันหนึ่งนะครับผมแต่ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับผมสอบถามรายละเอียดได้เดี๋ยวดูให้นะแต่ณตอนนี้เนี่ยเป็นแบบ 4 ประตูที่จอดกัน 5 คันตอนนี้ก็จะมีรุ่นที่เป็นโฉมปัจจุบันคันนี้นะคันนี้ราคา 759,000 บาทนะครับผมแล้วก็คันสีแดงนะครับคันนั้นก็จะเป็นรุ่น C นะถัดขึ้นมาจากรุ่น E นะผมออปชันก็จะดีหน่อยมี Cruise Control มีเบาะหนัง มีหน้าจอ ของ Mazda เขาเลยนะครับผมส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยที่เป็นสีเทาทั้งหมดก็จะเป็นรุ่น E นะครับจะมีไมล์ 80,000 นะผมปี 2018 ราคา 499 แล้วก็ไมล์ 80,000 ปี 2016 ราคา 439,000 บาทนะครับแล้วก็เลขไมล์ 179,000 ราคา 430,000 บาท ก็ลองเลือกดูละกันนะผมว่าสนใจคันไหนนะผมเพราะว่าทุกคันเนี่ยสภาพสวยหมดโครงสร้างดีหมดนะครับผมถ้าสนใจก็โทรมานัดหมายดูรถทดลองขับได้ที่เบอร์ 0901011019 นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นผู้ตัดสินใจแล้วว่า จะเลือกใช้บริการกับผู้ประกอบการเจ้าไหนนะผมแต่ผมมั่นใจว่ารถผมสวยไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมวันนี้ผมก๊อฟ54ไว้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com